น้องชายของพระ วีรพลสุขผลหรือว่าเณรคำนะครับ วันนี้ก็ไปที่ DSI ก็มีข่าวออกมาว่ากลับคำให้การเดิม จากที่เคยให้ข่าวว่าตัวเองเนี่ยน้องเณรคำเนี่ย มีความสัมพันธ์กับหญิงสาว
อืม
ไม่ใช่พี่ชายไม่ใช่พระ วีรพลแล้วก็ลูกชายก็เป็นแต่ตอนนี้กลับทุกอย่าง ก็เหมือนว่าเคยพูดไปเนี่ยเป็นการให้การเท็จ
อืม
ให้การที่ไม่ใช่ความจริงวันนี้ออกมาพูดอีกอย่างหนึ่ง แต่ก่อนว่าจะ ออกมาแถลงข่าวเพื่อชี้แจงนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ชี้แจง
อืม
ก็แล้วแต่ดีไอจะดำเนินการยังไงต่อไป
คือ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย ต้องยกประโยชน์ให้กับทางฝ่ายดอกบัวคู่นะ
ครับ
เพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ เจ้าของดอกบัวคู่ออกมาออกรายการตีสิบวันนั้นเนี่ยนะฮะ
ยาสีฟันดอกบัวคู่นะครับ
มันเท่ากับเป็นการ เปิด ให้เห็นอะไรทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น คือยิ่งกว่าสำนวนสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าดอกบัวคู่เนี่ยเป็นตัวละครที่ ชัดเจนในเรื่องของเณรคำเนี่ย เพราะว่าเป็น อะไร เป็นโยมอุปถากคนสำคัญก็ว่าได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น เมื่อออกมาพูดออกมา ชี้แจงออกมาทำความเข้าใจกับสังคมเนี่ยมันทำให้สังคมเนี่ยตาสว่าง นะครับซึ่งก็เป็นถ้าฟังเนี่ยเป็น แนวทางที่ทางเจ้าของดอกบัวคู่เนี่ยต้องการที่จะ ทำเรื่องนี้ให้มันกระจ่างเพื่อให้สังคมเป็นบทเรียนเป็นอะไรเท่าที่ฟังจากที่เขามาออกรายการนะครับ
รายการทีวีชื่อดังช่องหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้น เมื่อเปิดเผยออกมาอย่างนี้แล้ว มันก็ทำให้เห็นธาตุแท้ของ อดีตหลวงปู่เณรคำนะครับ
อืม
ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีพฤติกรรมยังไง
อืม
นะครับแล้วก็พฤติกรรมที่เข้าหาหรือว่านำเอา สัญลักษณ์ดอกบัวคู่ซึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ แล้วก็มาศรัทธาเนี่ย
อืม
เพื่อที่จะเอาไปขยายผลในการที่จะสร้างความศรัทธาให้กับคนอื่นเนี่ย อันนี้ชัดเจนเพราะว่า เจ้าของดอกบัวคู่ปฏิเสธชัดเจนเลยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่น้องสมีคำออกมาเนี่ย ออกมาเพื่อที่จะ กลับลำเนี่ย ก็ทำให้เห็นได้ชัดว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็พยายามที่จะบิดเบือน
อืม
โดยอาจจะร่วมมือกับทางลูกศิษย์ลูกหาอะไรหรือไม่ก็ไม่ทราบแต่ว่าการที่เข้ามายอมรับผิดว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีส่วน ทำความผิด กับผู้หญิงก็ตามแต่กับอะไรเนี่ย อันเนี้ย คือผลที่ถ้าดู จากรายการตีสิบวันนั้นแล้วมาดูที่น้องสมีคำเข้าหา DSI วันนี้
ครับ
นะครับ มันก็คือ หลังจากที่เรื่องทุกอย่างเนี่ยมันถูกเปิดโปงออกมาแล้วนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เท่ากับแทบไม่ต้องสงสัย เหลือก็แต่ว่า เมื่อไหร่การนำตัวของ สมีคำเนี่ยกลับมาดำเนินคดีเนี่ย จะทำได้นะครับ แล้วก็ทำได้หรือไม่ ก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องติดตามครับ
เพราะว่า DSI ก็ ติดจริงๆเรื่องนี้นะครับก็ทำหลายเรื่องแล้วก็ตามติดว่าจะตามตัวยังไงแล้วก็ดีความก็ เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนซึ่ง อาญาเป็น
ครับ
ก็ต้องหนักพอสมควร ยิ่งน้องชายออกมากลับคำอย่างนี้แล้วนะครับก็คงกระบวนภายในของเณรคำเองก็คง คือมันเหมือนมีปัญหาภายในกันแล้วไม่เป็นตามอำเภอตัวเองแล้ว
ความจริงความเห็นของผมเนี่ย น่าจะมีกระบวนการในการที่จะ ไล่เอาผิดย้อนหลัง นะครับเพราะว่าถ้าฟังจากที่เจ้าของดอกบัวคู่ออกมา เปิดเผยเนี่ย มีกระบวนการ ของเณรคำเนี่ยเยอะมากนะครับมีทั้ง
ใน
รถนำขบวนมีทั้งอะไรต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนที่อยู่ในนั้นเนี่ย ถ้าสืบสาวเอาจริงๆน่าจะสามารถที่จะเอาผิดหรือว่าสามารถที่จะโยงใยว่าแท้จริงแล้วกระบวนการนี้มันคืออะไรนะครับรวมถึงกรณีของ น้องชายที่ออกมาด้วยก็สามารถเอาผิดได้เหมือนกันเพราะเป็นการ แจ้งเท็จให้การเท็จอะไรต่างๆใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้
ให้การ ครับ
นำเอาเรื่องอย่างเงี้ยบิดเบือนข้อเท็จจริงจากให้สังคม เห็นในอีกมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะ สามารถเอาผิดได้เยอะ นะครับถ้ากระบวนการสามารถสืบสวนไปถึงครับ